นี่ จ่าย
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาติดเครื่องทำน้ำอุ่นครับ เป็นของเก่านะครับแต่ว่าของถอดออกมาทำความสะอาดครับ ติดตรงนี้ครับถอดออกเมื่อกี้นี้ อันนี้คือสายดิน จำเป็นและสำคัญมากนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นทุกครั้งจะต้องมีสายดินนะครับจำไว้ ห้ามพลาด ถ้าพลาดนั้นหมายถึงชีวิตเลยครับผม อันนี้คือสายไฟ สายไฟนั้นเราเอาเบรกเกอร์ลงแล้วไม่มีไฟครับ นี่สายดินเราก็เดินไปเองครับเนี่ยเดิน ตอนนี้เราก็ ติดซิลิโคนไม่ให้มดให้ตัวอะไรเข้ามาก็ได้ มันจะมุดเข้ามาไม่ได้แล้ว นี่ครับ นี่เขาถอดออกมาทำความสะอาดเฉยๆนะครับไม่ได้ ทำอะไรมากแล้วเราก็จะติดเข้าเหมือนเดิม
อันนี้ แบบ
ลองแตกนะ
เออ
มาเดี๋ยวส่งให้
ใช่ไหมตัวหนึ่ง ได้ชาร์จกลับไปยัง
ฮะ
ได้ชาร์จกลับไปยัง
กลับแล้ว
สายดินเนี่ยผมไม่รู้จะต่อเข้าตรงไหน
ฮะ เข้าตามนั้นไปเลย มันเข้าข้างล่างเหรอ
มันไม่มีที่ให้เข้า
ฮะ
ไม่มีที่ให้เข้าแต่ผมไม่รู้ว่าเข้าตรงไหน
มันก็วนเข้า วนเข้าไปดิ แต่มันมีที่ให้ต่อไหมเหรอ
อันนี้ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มี
เดี๋ยวมันจะให้มันต่อสายดินในเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทีดิ มันบอกเข้าไม่ได้มันยังไงเข้าไม่ได้ อืมฮัลโหล ไม่รู้ อืม ทำไม ใช่ต่อลงมาข้างล่างแล้วแต่ว่าข้างบนน่ะดิ อืม แล้วเดี๋ยวชากลับมาดูให้ทีมันไม่ มัน เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอืมฮัลโหล เออเข้ากับเครื่องให้ทีหนึ่ง
เนาะ
อืมเออเอา โอเคโอเค เดี๋ยวมา อืมเสียดาย มันมัดสายใดสายหนึ่งหรือเปล่าวะ ฮะ อะไร
ครับ
มันมัดสายใดสายหนึ่งหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
มันไปเข้าคู่ไอ้นี่แหละดินนี่หรือเปล่าวะ ดินของในตัวมันอ่ะ อืม มันมีไฟกับดินใช่ไหม
ใช่
เออมันคงดินพ่วงดินหรือเปล่าเงี้ย ยังไม่ต้องใช้
ต้องลองไม่เก่งไฟครับต้องให้ไฟมาด้วย
สายไม่ต้องเปลี่ยนแน่นะ
ไม่ต้องครับ ดีอยู่
ฝักบัวใช้
หืม
อันเก่า
ฝักบัวใช้ตัวไหน
นี่ไงเก่า
เอามา
อันใหม่แม่ แย่กว่านี้นี่ฮะ
ไม่สวยเลย
ฮะ
ไม่สวยเลย
เดี๋ยวเอาข้างล่าง
หรือจะอ้อมบน
เอาข้างบนดีกว่า เอาข้างล่างก่อนมันจะถูกน้ำ สงสัยต้องกิน นิดหน่อยอย่างนี้มั้ง
รุ่นเก่ามันจะทน ใช้ได้เหรอ
ฮะ
ใช้ได้แล้วเลยนะ
ได้เลยเปิดได้เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดไฟนะ
เปิดเลยครับ เปิดวาล์วเลย
รั่ว
สายรั่วต้องใส่โปรเกนหน่อย
สายรั่ว
ได้แล้ว ขอบคุณมาก
รุ่นเก่าๆรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นใหม่ ผมยังใช้ฮิตาชิเลย โอ้ยรุ่นนี้เหรอ
เนี่ยใส่เข้าไปน้ำไม่ไหลเปื่อยอยู่พื้น
อ๋อรุ่นนี้เหรอ รุ่นนี้ถูกไง สู้ฮิตาชิไม่ได้ ฮิตาชิ3,000 กว่า
เก็บ
4,000 4,800
อ่า
ยังใช้4,800อยู่
อืม
เก็บไว้ไหน
ตู้นี้หม้อต้มมันเป็นไอ้นั้น
ฝาไหม
ไม่ดีแป๊บเดียวพัง เปลี่ยนไปเยอะแล้วเนี่ย ไปรุ่นพันกว่าบาท เปลี่ยนก็ใส่
ยังดีอ่ะยังดีที่ยี่ห้อที่แม่มาไม่มียี่ห้อแล้วขายถูกนะ
พันกว่าบาทพันกว่าบาทมีแต่ว่าไม่มีเบเกอร์ ไม่มีเบเกอร์กันดูด นี่มันนาน
ไม่น่า
นานก็ไม่มีเบเกอร์มันเกิดความ น้ำรั่วเลยเหรอ
ไม่นะไม่เปื่อยไม่เปื่อย
จาน จานฝา
มันรั่วได้ไงฮะ
อันนี้ใส่ที่หลังใช่ไหม
นาน ไม่หรอกตอนแรกซื้อใช้ที่อุดร ก็เลยแม่งเวลาหนาวขึ้นมามันไม่พอ
โอ้วัดไม่พอ
บัตรไม่พอไง ก็ถอดเครื่องมาใช้นี่ก็
4,800
เออใช่
โอเคจบงาน
ดีกว่าเก่า
4,800
และนั่นที่ท่านผู้ชมได้รับชมไปนั้นก็เป็นการ สลับหรือว่าติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เป็นเครื่องเก่านะครับไม่ใช่เครื่องใหม่แต่เครื่องเก่าที่เรา ได้ตรวจสอบและทดลองมาแล้วว่าใช้ได้ครับไฟไม่รั่วครับเราให้ช่างไฟเช็คดูแล้วครับผม ใช้ได้ น้ำอุ่นน้ำร้อนตามปกติแถมยังมีสายดิน เพิ่มเข้าไปอีกครับท่านผู้ชมการติดตั้งหม้อน้ำอุ่นอย่าลืมนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นนี่จะต้องมี สายดินจำเป็นมากเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ พอไว้เท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก การติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ